สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เรากำลังจะออกไป one day trip นะคะ ซึ่งตอนนี้เราอยู่ที่ นาซอ บ้านเบนเป็นโฮมสเตย์นะคะ ตอนนี้เรากำลังจะเดินทางไปที่ บ่อเกลือ และก็จะไปต่อที่หมู่บ้านสปันนะคะ ซึ่งห่างจากที่นี่ประมาณ ครึ่งชั่วโมง และเราก็จะถ้าเออเราเที่ยวเสร็จแล้วเราก็จะไปคาเฟ่ต่อนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าเราจะไปคาเฟ่ไหนกันบ้าง ไปกันเลย
ตกสะปันไปทางขวา สะปันเกลือ
ค่ะ ตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงหยุดเวลาคาเฟ่แล้วนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันเลย เดี๋ยวขออนุญาตสั่งขนมก่อนนะคะ กินอะไรดีนะ
กินอะไรครับ
ค่ะ เมนูที่เราสั่งวันนี้จะเป็นบลูเบอร์รี่ชีสเค้กนะคะ แล้วก็จะสั่งน้ำมาสองแก้ว
อันนี้น้ำอะไร
เป็นชาเขียวมะนาวเนาะ แล้วก็อีกแก้วหนึ่งจะเป็นชามะนาวค่ะ
อันเนี้ย
อร่อยมากๆเลย อันนี้จะเป็นบรรยากาศรอบๆตัวร้านนะคะ ทุกคนจะเห็นวิวภูเขาสวยมาก แล้วข้างล่างที่เห็นนั้นคือเป็นทุ่งนานะ แต่ว่าตอนนี้เขาเกี่ยวไปแล้ว เดี๋ยวที่ต่อไปเราจะไปน้ำตกสปันกันนะคะ ไปกันเลย
เอาละค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่ที่น้ำตกสปันแล้วนะคะ ตอนนี้เรากำลังจะเดินเข้าไปค่ะ เดี๋ยวไปดูกันดีกว่าว่าข้างในเป็นไงบ้าง
แค่เห็นทางก็เหนื่อยแล้วอ่ะ ไปเร็วทุกคนจะถึงครึ่งทางแล้ว ถึงแล้วค่ะ สวยมากเลย ตากล้องดูอิ่มเอมกับธรรมชาติมากเลยนะคะ
ค่ะ ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่บ่อเกลือสีเทาแล้วนะคะ ตอนนี้เรากำลังจะเข้าไปดูข้างในค่ะ เดี๋ยวไปดูบรรยากาศข้างในดีกว่าค่ะ
ปลาเยอะมากๆเลย แต่ปลาไม่มากินอาหารที่เราซื้อเลยอะค่ะทุกคนตรงนี้ก็จะเป็นที่ขายคล้ายๆผลิตภัณฑ์โอท็อปของที่บ่อเกลือนะคะจะมีสบู่จะมีสินค้าแบบเยอะแยะมากมายเลย
อุ้มถ่วงอยู่นี่
มีสบู่ทำจากน้ำผึ้งด้วยนะ หอมมากๆเลย
ฝั่งนี้ โทษนะคะ
ถ่ายคู่กันก่อนเร็วๆกับพี่ต้อยเร็วๆถ่ายคู่กับพี่ต้อยเร็ว
มันชักลอกมา
อันนี้เขากำลังทำการต้มให้มันเรียกว่าอะไรอะ
ตกผลึก
ตกผลึกค่ะ ก็คือพอต้มเสร็จแล้วมันจะตกผลึกขึ้นมาแบบนี้เขาก็จะตักขึ้นมา มันก็จะเป็นเกลือแบบนี้
เอาไว้
เป็นเม็ดเลย
ได้เวลาเติมพลังแล้วนะคะ ตอนนี้เราก็มาอยู่ร้านอยู่ที่อยู่ในบ่อเกลือนะคะ อันนี้จะเป็นไก่ทอดมะแขว่นนะคะ อร่อยมากเลย
ไก่ทอดมะแขว่น
หอมมากๆ กินเลยได้ไหมเนี่ย
อันนี้คืออะไร อันนี้น้ำเงี้ยว เอ้ย
อาหาร
อะไร อันนี้คือ
ข้าวซอย
ข้าวซอย ไก่
กับไก่ทอด
ไก่ทอด
ไก่ทอดไม่ธรรมดา
ชิ้นละสิบบาท ใช่ไหม อันนี้สิบบาท อันนี้สิบห้าบาท
ยี่ห้า
ยี่สิบห้า
ยี่ห้า
เอาใหม่ อันนี้สิบบาท อันนี้ยี่สิบห้าบาท
อืมหมดแล้ว
ปีกทั้งอันเลย อร่อยไหม ข้าวซอยอะ
ป้าใจดีมากให้กับทั้งสองอันเลย
ไหนชิมข้าวซอยดิ ครับ
กินข้าวซอย
กินอะไรนะ
กินข้าวซอย โอ้ยใหญ่ไป ใหญ่ไป ต้องต้องใส่ไก่ด้วย
ต่อกันด้วยขนมจีนน้ำเงี้ยว
เราจะชิมเลือดแล้วนะคะ
กินเลือดก่อน
อืม
เอา
อร่อย
ต่อ เส้นด้วย ไป ลงท้องไปแล้วครับ
เดี๋ยวขอตัวไปกินก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกคน บ๊ายบาย